ครับสวัสดีครับวันนี้ศูนย์บริการ iSAC นะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า กล้อง IP Camera นะครับของ Tenda นะครับรุ่น HD PTZ C50 นะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะ ตั้งค่าได้ง่ายมากนะครับเชื่อว่าทุกท่านจะสามารถทำได้เองนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับเราตรวจดูที่ตัวกล้องนะครับ เสียบเสาสัญญาณนะครับเสียบสายแลน สายแลนอีกข้างหนึ่งก็เสียบเข้าที่เราเตอร์นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กไฟครับ แล้วก็จะมี CD นะครับให้มาพร้อมกับตัวกล้องนะครับใส่เข้าไปนะครับ ครับเมื่อใส่ CD เข้าไปแล้วนะครับ ครับ ดูที่เป็นรูปกล้องนะครับ Setup EXE นะครับคลิกเข้าไปนะครับ เลือกภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วกด Start ไปนะครับ อันนี้จะบอกขั้นตอนการใส่เสาสัญญาณใส่ สายแลนแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับกด Next ไปนะครับ ครับกด Next ไปนะครับ Next ไปนะครับ จนถึงขั้นตอนที่3นะครับ การ config กล้องนะครับ หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรากดที่ Search นะครับ เพื่อหา IP ที่เราเตอร์แจกมาให้กล้องตัวนี้นะครับนี่ครับ IP จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ เราคลิกที่ IP ตัวนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นอัตโนมัติเลยนะครับ ครับ แค่นี้นะครับเราก็กดที่ config นะครับ ใส่ username กับ password นะครับเป็น admin นะครับ โอเคนะครับ ครับ แค่นี้ก็สามารถดูกล้องได้แล้วครับเราจะลองเทสบังคับ ตัวกล้องดูนะครับ ครับแค่นี้ก็สามารถบังคับ การมองมุมกล้อง ได้นะครับ หมุนซ้ายขวาขึ้นลงครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเซตกล้องให้จับ Wi-Fi นะครับไม่ต้องใช้สายแลนนะครับ เข้ามาที่ System Setting นะครับคลิกเข้าไปนะครับ เข้ามาที่ Network นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Wi-Fi นะครับ ครับพอมาถึงหน้านี้นะครับเรากดที่ Search นะครับ ครับก็จะมีค่า Wi-Fi นะครับที่ตัวกล้องจับได้นะครับ ให้เราเลือกนะครับว่า Wi-Fi ของเราเป็นอันไหนนะครับ ครับเราก็คลิกไปที่ Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นะครับกดโอเคนะครับ ครับแล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ2 ครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่มเช็คนะครับว่ากล้องสามารถ ใช้งาน Wi-Fi อันนี้ได้ไหมครับรอสักครู่นะครับ ตอนนี้กล้องกำลัง จับ Wi-Fi อยู่นะครับ ครับ แค่นี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับกดโอเคครับแล้วก็ Apply ตอนนี้เราก็สามารถต่อสายแลนได้แล้วนะครับโดยใช้กล้องจับ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ที่สัญญาณ Wi-Fi นะครับ
ลชดา ล 7223 คะ กรุณากลับไปที่รถของท่านด่วน
ครับทีนี้เรามาดูวิธีการ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ดูผ่านมือถือนะครับ
ล 7223 คะ กรุณากลับไปที่รถของท่านด่วนค่ะ
เราโหลดแอปมานะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับ iOS นะครับโหลดที่ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น Android นะครับโหลดที่ตัวนี้นะครับ พอโหลดเข้ามาแล้วเราก็เข้าไปที่หน้าแอปที่เราโหลดมานะครับ ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ครับ กดเข้าไปที่ Click here to add camera นะครับ เลือกที่สแกนนะครับ ครับ เราก็ มาสแกน QR code ที่ใต้ตัวกล้องนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ ใส่ password นะครับคือ admin นะครับ ครับ แค่นี้ก็สามารถ ใช้งาน ดูกล้องผ่านมือถือได้แล้วนะครับ ครับแค่นี้นะครับไม่ยากนะครับสำหรับ การเซตค่าของกล้อง Tenda HD PTZ 450 ตัวนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยหรืออยากจะทดสอบการใช้งานจริงก็มาได้ที่นะครับศูนย์บริการ iTech อยู่ที่ซีคอนบางแค ชั้น 3 โซนไอทีห้อง IT 37 นะครับขอบคุณครับ